สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Buzzing แหล่งรวมความรู้และข่าวสารใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับยานพาหนะทุกประเภท ทั้งทางบกและทางอากาศ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเจาะลึกกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในเวทีระดับโลก นั่นก็คือ Gripen E หรือที่รู้จักกันในชื่อ แจส สามสิบเก้า อี Gripen จากประเทศสวีเดน ซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นเอกของบริษัทซาบที่ผสานความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีกับความคล่องตัวในการปฏิบัติการ และที่สำคัญยังมีราคาที่ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถที่มีอย่างครบถ้วน จึงไม่น่าแปลกใจที่หลายประเทศกำลังจับตามองและพิจารณานำมาเสริมศักยภาพทางอากาศให้กับกองทัพของตนเอง Gripen E เป็นเครื่องบินขับไล่มัลติบทบาทรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์สนามรบยุคปัจจุบันที่มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยการอัปเกรดจากกลุ่มก่อนหน้าอย่าง Gripen C ดีในแทบทุกด้านทั้งระบบขับเคลื่อนเรดาร์อาวุธและอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ช่วยให้สามารถต่อกรกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว การบำรุงรักษาง่ายและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทำให้ Gripen E เป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการเครื่องบินที่ทั้งประสิทธิภาพสูงและใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า ในปี สองพันยี่สิบห้า Gripen E ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมในหลายด้านที่สำคัญ หนึ่งในนั้นคือการอัปเกรดระบบเรดาร์ AESA Raven อี เอส ศูนย์ ห้า ให้มีระยะตรวจจับไกลขึ้นความสามารถในการติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตัดการสื่อสารและรบกวนอุปกรณ์ของศัตรูได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังรองรับการสื่อสารแบบ Network Centric ทำให้ Gripen E สามารถเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสงครามดิจิทัลได้แบบไร้รอยต่อ รวมถึงการพัฒนาให้รองรับอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ เช่น Meteor และ ไอ อาร์ ไอ เอส ที ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีทั้งระยะใกล้และไกล สำหรับราคาของ Gripen E ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องซึ่งนับว่าไม่สูงนักเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบในระดับเดียวกัน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงค่าบำรุงรักษาระยะยาวที่ต่ำกว่ารุ่นอื่น และความยืดหยุ่นในการใช้งาน Gripen E จึงกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้มากว่าที่จ่ายอย่างแท้จริง Gripen E ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี ที่ได้รับการปรับแต่งพิเศษให้เหมาะสมกับโครงสร้างและน้ำหนักของเครื่องบิน สามารถให้แรงขับสูงสุดถึง สองหมื่นสองพัน ปอนด์ช่วยให้ตัวเครื่องบินสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงแมคสองพร้อมระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้เครื่องสามารถบังคับทิศทางได้อย่างแม่นยำและตอบสนองได้ดีแม้ในสถานการณ์ที่ต้องหลบหลีกฉับพลัน และยังสามารถทำการขึ้นลงจากสนามบินขนาดเล็กหรือทางวิ่งสั้นได้อย่างสบายๆทำให้เหมาะอย่างยิ่งกับปฏิบัติการในภาคสนามที่ไม่สามารถใช้สนามบินหลักได้ ด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Gripen E ถือว่ามีประสิทธิภาพด้านพลังงานสูงเมื่อเทียบกับเครื่องบินในคลาสเดียวกัน โดยสามารถทำระยะบินได้มากถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ด้วยเชื้อเพลิงภายใน และสามารถเพิ่มระยะทางได้อีกโดยใช้ถังเชื้อเพลิงเสริม หรือระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ซึ่งช่วยลดภาระด้านโลจิสติกส์และเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจไกลบ้านอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพัก ห้องนักบินของ Gripen E ถูกออกแบบมาอย่างทันสมัยและเน้นความสะดวกสบาย โดยติดตั้งจอแสดงผลแบบ Wide Area Display ขนาดใหญ่ที่สามารถแสดงข้อมูลได้หลากหลายพร้อมกัน ทั้งยังสามารถปรับแต่งรูปแบบการแสดงผลได้ตามลักษณะของภารกิจ นอกจากนี้ยังมี เอช ยู ดี Head Up Display ความละเอียดสูงที่ช่วยให้นักบินไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย ระบบควบคุมต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย และที่นั่งนักบินก็ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดอาการล้าในการบินระยะยาว ในด้านการเชื่อมต่อและระบบ Infotainment Gripen E รองรับเทคโนโลยีสื่อสารแบบ Link สิบหก และ Tactical Data Link ทำให้สามารถเชื่อมโยงกับเครื่องบินลำอื่นหรือศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังมีระบบคอมพิวเตอร์ภารกิจแบบเปิดที่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์และเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ได้ง่ายและรวดเร็ว เพื่อให้เครื่องบินสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้ตลอดเวลา เรื่องความปลอดภัย Gripen E มากับระบบช่วยเหลือนักบินขั้นสูง เช่นระบบเตือนภัยล่วงหน้าระบบหลบหลีกอัตโนมัติเมื่อถูกล็อกเป้าหมาย ระบบเป้าลวงและระบบเตือนการชนรวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพเครื่องบินอัตโนมัติหากนักบินหมดสติ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิต และนำเครื่องกลับฐานได้อย่างปลอดภัย แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด สรุปแล้ว Gripen E คือเครื่องบินขับไล่ที่ตอบโจทย์ของกองทัพยุคใหม่ ทั้งในด้านเทคโนโลยี ประสิทธิภาพความคล่องตัว และต้นทุนที่จับต้องได้ ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองของหลายประเทศในโลก หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Bike Buzzing ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ เกี่ยวกับยานพาหนะระดับโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ